นี่นะครับ โอ้โห ใช่เลยตัวนี้ครับ โอ้โห ได้2เหรียญครับทุกคน เข้าท่าครับ เข้าท่าบ่อนี้ได้เหรียญดีนะครับ สวัสดีน้องๆ หนูๆ ชาว Fishing Planet ทุกคนเลยนะครับ ที่มาพบมาเจอกับน้าดำทางช่อง Triple SW28 วันนี้น้าก็จะพาทุกคนไปลุยภารกิจล่าปลานะครับ ในบ่อ Rocky กันนะครับ วันนี้เราไปดูกันว่าภารกิจจะให้ล่าอะไรนะครับ นี่เนาะทุกคนเขาให้ล่า Golden Shiner นะครับกับ White Sucker นะครับ แล้วก็ใช้เหยื่อนะครับ แล้วก็นำเหยื่อไปแล้วก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับ ก็จะเข้าไปลุยในบ่อกันเลยแล้วกันนะครับ มาตามน้ามาเลยทุกคนมานะ มาดูหมายแรกของน้านะครับน้าก็จะเข้าตรงนี้เลยนะครับ มาลองตกกันนะครับ น้าก็จะใช้เหยื่อก็จะเป็น shiner ก่อนนะครับ ดูนะครับเราจะตามล่าไอ้ Golden Shiner ก่อนนะครับมันจะได้ไหมดูนะครับ นี่ยังไม่เข้านะครับ ยังทำไมไม่ใช่วะเนี่ย ยังไม่ใช่นะครับ อันนี้ small minnow นะครับ เหยื่อไม่ใช่ shiner small minnow นะครับ เราจะไปตามล่าไอ้ golden shiner กันนะครับ นี่เบ็ดก็ยังเป็นเบ็ดเบอร์2อยู่นะครับ ยังไม่ได้ใช้เบอร์ใหญ่มากเท่าไหร่นะครับ ปลาบ่อนี้ส่วนใหญ่จะเป็นปลาเท้าซะส่วนใหญ่นะทุกคน มา ยกขึ้นมานี่ก็จะเป็นปลาเท้าไปหมดเลยนะครับ มาดูกันว่าจะใช่หรือยังครับ โอ้โห ยังไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ก็ยังเป็นปลาเท้าอยู่ มาดูตัวนี้กันบ้างครับ โอ้โห แหล่งนี้เป็นแหล่งปลาเท้าล้วนๆเลยนะครับอุ้ยตัวนี้ดึงใหญ่แล้ว มาดูครับว่าจะได้น้ำหนักเท่าไหร่ครับตัวนี้ยังไม่ใช่นะครับ 1.9 กิโลครับ โอ้โห เราลองย้ายหมายกันดูนะครับ มาเมื่อตรงนั้นไม่เข้าสักทีเราก็ย้ายมาดูตรงนี้บ้างนะครับ นี่นะครับ มา นี่แหละครับโอ้โหใช่เลยตัวนี้ครับ นี่ครับ Golden Shiner นะครับตัวเหลียงอ๋อยเลยครับ นี่ เอาเหยื่อไม่ใช่ small minnow แล้วนะครับ มาดูตัวนี้ก็จะเป็น ลูกบอลนะครับ บีบูกิวเลย บูกิวมีทุกบ่อเลยนะโอ้โหได้2เหรียญครับทุกคน เข้าท่าครับเข้าท่าบ่อนี้ได้เหรียญดีนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะใช่หรือยังนะครับได้แค่ตัวเดียวนะครับ วิส ชักเกอร์นะครับดูครับ ปิงอ้าวใช่แล้วครับชักเกอร์ครับ วิชักเกอร์ครับโอ้โห ปลาชักเกอร์นะทุกคนดูครับ นี่สำเร็จแล้วครับภารกิจเราได้เหรียญมาด้วยครับ ไปได้ภารกิจอีก 1,000 แล้วก็เหรียญอีก1เหรียญครับโอ้โหภารกิจนี้ถือว่าได้เหรียญเยอะนะครับเป็นไงกันบ้างครับคลิปนี้หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าสวัสดีครับ